เพราะธรรมชาติคือสิ่งที่น่าหลงใหลที่สุดสำหรับผม แล้วจะดีแค่ไหน หากเราสามารถนำธรรมชาติเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่ที่ผมต้องการ ได้สัมผัสเสน่ห์ธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และยังสามารถนำมาจับคู่กับวัสดุหลากหลายรูปแบบ ในห้องน้ำสไตล์ที่ผมชื่นชอบ ได้อย่างลงตัว
และที่ผมสามารถนำไอเดียการตกแต่งห้องน้ำเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ได้ดี นั่นเป็นเพราะผมเลือกใช้บริการ Home Service จาก HomePro ครับ
Home Service คือศูนย์บริการเรื่องบ้านแบบครบวงจรจาก HomePro ที่จะมาช่วยคุณออกแบบห้องน้ำหรือห้องอื่นๆ ในสไตล์ที่คุณต้องการ ด้วยการใช้โปรแกรม ทรี ดี Design นอกจากนี้ยังมีทีมช่างระดับมืออาชีพ ที่จะมาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ให้เหมือนกับที่ออกแบบมา
คนหลงรักธรรมชาติอย่างผมถูกใจมากเลยนะครับสำหรับห้องน้ำที่ Home Service ออกแบบให้ที่สำคัญงบไม่บานปลายอีกต่างหาก นี่แหละครับ สไตล์ที่ลงตัวของผม แล้วคุณล่ะ ชอบสไตล์ไหน